สวัสดีครับวันนี้ ทีมงาน เจ วัน นำโดยท่านประธานเท่าครับนี่พี่น้องนี่ ท่านประธานเท่า นำทีมโดยนะครับ มาให้กำลังใจทีมงานเท่านะครับนี่โดยท่านประธานนะครับ นี่ก็จะเป็น พี่โจ
สวัสดีครับ
ครับพี่โจ
เบ้าโจแหนนดอนครับ
บ้าโจในอุดรนะครับ
เจ โอ วัน Official ครับ
เจ วัน Official
ฝากติดตามด้วยครับเด้อ
เป็นกำลังใจให้กันครับเออเป็นกำลังใจให้กันเออ
ครับผม
อันนี้สวัสดีครับ โอ้เหมือนเหมือน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ
ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ ฝากด้วยเด้อจ้า
โอ้ดีใจครับวันนี้ทีมงาน เจ วัน เท่าเดี๋ยวว่ามึงทีละคนครับเออสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่อะไรนะครับ
ทิดโต้ง
ทิดโต้ง
อีสานเลาะเมืองครับ
อ๋อ
เจ โอ วัน Official ครับฝากช่องไว้ด้วยครับ
ตอนนี้มีผู้ติดตามจะคนเหรอครับ
ห้าสิบคน
ห้าสิบ
ห้าสิบกว่าคนแล้วตอนนี้
อ๋อ
ผมก็ได้สดได้ครับ
อ๋อไลฟ์สดได้แล้ว
ครับผมไลฟ์สดได้บางหันนี่ละบางก่อนถึงมาหอดพอดี
เดี๋ยว โอเคครับครับ
แปดโมงพอดีครับ
ครับเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้เด้อ
ผมเดี๋ยวเขาไปติดตามเด้อตอนแค่
ครับครับขอบคุณครับนี่ครับ สวัสดีนะครับ ยายน้อม
ยายนอมค่ะ ยายนอมเจ เจ โอ วัน Official
เจ วัน เนาะ
ฝากติดตามด้วยเด้อจ้า
อ๋อตอนนี้มี
สามร้อยเลย
ตอนนี้สามร้อยอ๋อค่อยๆไปด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณค่ะ
ครับนี่ครับ นี่ครับท่านประธานเฮา เดี๋ยวเรามาดู เอ้า ครับเฮียหน่อยเออเฮียหน่อยรับเลย
เดี๋ยวเฮียเฮียกับ เดี๋ยวผมขอหน้าปก
อ่าโอเคโอเค นี่ครับพี่น้อง ทีมงาน เจ วัน
จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าตลกวงสองครับ
เออจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า เขาจะมาเป็นตลกวงสอง
ไอ้จอยกำลังหน่อย
ไอ้จอยกับนางน้อยนะครับ
เข้าไปไปเข้าไปเออ
ไอ้จอย ขอให้สมชื่อน้อยสมชื่อ คุณบางคุณบางคุณบาง คุณบาง บางร่างเล็กจ้า ไม่ฮะอันนี้ไซส์สูบลมครับ
อ่า อันนี้อะไรครับอันนี้อะไรนะ
ไอ้จอยครับไอ้จอย
อันนี้ไอ้จอย
แต่ช่อง
ไอ้จอยนางน้อยเออแล้วก็เฮียหน่อยครับนี่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าเขาสูบลม
จะไปเป็นตลกวงสอง <laughs> อ๋อมาออดิชั่นเออ เออ เออใจใจจ่อย
ช่วงบ่ายนะครับ
เจอกันเจอกัน
ครับ
สวัสดียายจ่อยเออเจ๊หมูเจ๊หมูเออ
ตามที่ต้นแคร์ด้วยนะคะเจโมกระเบื้องประจำ
นี่คือ เอฟ ซี อ่า ไม่กำลังใจประจำครับเจ๊หมูเออนะครับ
ปากกาไหม
อีนางหน่อยครับไอ้จอยเออไอ้จอยนางหน่อยพี่น้องเออเออ
จอยนี่ก็โอเค
เมื่อนี้ก็คือ
แต่น้อยดีตีจ้า
นางน้อยครับ
สองสองไม่ใช่ไม่เด้อ
บ่เป็นสิแล้วครับเดี๋ยวสิบอก
ครับ
สิบอกสุฟังเป็นอย่างที่ว่าไอ้จอยแต่น้อยเนี่ยไอ้จอยแต่อีนางน้อยออกมาใหม่ๆเพิ่นกับผู้น้อย
นางน้อย
แม่ตั้งว่าน้อย
โอ้พูดหน่อยนะเนาะ
ใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็เลยสูงออกสูง
เอออีนางหน่อยจะพูดเออเออ
เอาเบียร์
น้องญาติกินอายก็เลยจอย
เออเดี๋ยวไปกินเขาเออนะครับ
ว่า
บรรยากาศ
ว่า
ช่วงภาคเบรกนะครับพี่น้องมันเป็นกำลังภาคเบรกก่อนครับพี่น้องนะครับ เจ โอ ทู ของเขาครับอันนี้เป็นบรรยากาศมันพักมาเบรกนะครับพี่น้องเนาะนี่ครับบรรยากาศสดๆเลยครับพี่น้องนี่ครับพี่โน้ตครับ เจ วัน ของเขานะครับพี่น้องหลายคนครับพี่น้องที่เข้ามาครับทีมงาน เจ วัน เจ ทู เฮานะครับมาส่งกำลังใจนะครับนี่
เปิดเปิดวงที่สามแห่งนี้จะได้โชว์ตัวเลยใช่ไหม
สวัสดีครับน้องดาวนี่นี่ครับน้องดาวนี่ สวัสดีครับพี่ต้นแคร์เออสวัสดีครับพี่นันนี่เออวันนี้เขาเดี๋ยวมาขอยูทูบเบอร์นะครับนี่หลายๆช่องครับพี่น้องนี่นี่อันนี้น้องดาวนี่ครับน้องดาวนี่ เจ วัน นะครับฝากน้องดาวนี่นะเมเด้อเออนะน้องดาวนี่นะเหล่ายูทูบเบอร์นะครับมันมาหอดแล้วนะครับพี่น้องหลายครับครับพี่น้องมาให้กำลังใจนะครับเออนะครับพี่น้องลุงจอยเออไอจอยกับนางหน่อยครับมันมาเป็นติมาเป็นมาออดิชั่นสาวน้อยระเบิดโชว์ครับเฮียหน่อยครับรอติดตามนะพี่น้องเด้อต้องรอติดตามนะครับนี่มันกำลังที่มาออดิชั่นเออเออเออโอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ